Keyword ของหมายเลข 8 คือ 30 วินะครับ นางงาม
ค่ะสำหรับลูกปลานะคะคำว่านางงามไม่ใช่งามเพียงแต่หน้าตานะคะ แต่เราต้องงามด้วยที่จิตใจและงามจากภายในสู่ภายนอก เราจะไม่มีเกณฑ์ตัดสินว่าคนนี้สวยแล้วจะได้เป็นนางงาม คนไม่สวยก็เป็นนางงามได้ค่ะ ขอแค่คุณไม่มีสิทธิ์ไม่มีขีดเส้นแบ่งกั้นความว่าสวย ขอบคุณค่ะ
นะครับมีเสียงมาจากด้านหลังเวทีด้วยขอบคุณมากนะครับเสียงปรบมือให้กับหมายเลข 8 ด้วยนะครับ โอเค ต่อมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญหมายเลข 9 ครับนางสาววนิดาสุวรรณาภาครับเสียงปรบมือให้เธอด้วยครับ โอเค keyword ของหมายเลข 9 30 วินะครับ TikTok ครับเริ่มครับ
แน่นอนค่ะว่าในยุคสมัยนี้นะคะ สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยเข้ามามีบทบาทกับเรามากขึ้น อย่างแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งค่ะ ที่เราทุกคนในที่นี้นะคะเข้าถึงมากที่สุดในปัจจุบัน และพิมพ์นะคะในฐานะคนอยุธยาพิมพ์จะใช้ TikTok นี่แหละค่ะ ในการโปรโมทและประชาสัมพันธ์งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ไม่ใช่เท่านี้นะคะ แต่ถ้าพิมพ์ได้เป็นนางสาวอยุธยา พิมพ์จะช่วยโปรโมทและผลักดัน
หมายเลข 9 ครับเสียงปรบมือให้ด้วยครับขอบคุณครับหมายเลข 9 เรื่องของ TikTok นะครับขอบคุณครับ ลำดับถัดไปขออนุญาตเรียนเชิญ หมายเลข 10 นะครับว่าที่ร้อยตรีหญิงอภิชยาแดงจันทร์ครับ เสียงปรบมือให้ด้วยครับ เลือก2ได้เลยครับ ขอบคุณครับ ของคุณคือพร้อมนะครับ30 วิ เลอคุณค่ามรดกโลก
ค่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาของเรานะคะ ได้รับจากองค์กรยูเนสโกค่ะ ได้รับเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ในวันที่ 13 ธันวาคม พศ 2534 ค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงโบราณสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ หากวันนี้ใบเฟิร์นได้เป็นนางสาวอยุธยา พร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเสียงปรบมือให้กับหมายเลข10ด้วยครับพศก็จำได้ด้วยไม่ได้มาเล่นๆนะครับหมายเลข10ครับประวัติศาสตร์นี่แน่นปึ๊กเลยทีเดียว เอาละครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญหมายเลข12ขึ้นมาหยิบซองได้เลยนะครับนางสาวนภวรรณทั่งรอดครับเรียนเชิญด้วยครับ โอเคพร้อมนะครับ30 วิ keyword ของคุณคือ Soft Power
ค่ะซอฟต์พาวเวอร์ประกอบด้วย 5F ค่ะ Food Fighting Festival Fashion แล้วก็Food Fighting Festival Fashion ค่ะ แล้วก็ฟิล์มค่ะ สิ่งนี้ค่ะจะผลักดันให้จังหวัดอยุธยาค่ะก้าวไกลมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน วัฒนธรรมธรรมชาติ และโบราณสถานของเราค่ะ น้องแคทอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนมาเที่ยวที่จังหวัดอยุธยาของเราขอบพระคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้กับหมายเลข12ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเชิญเลยครับ ไม่ธรรมดานะครับหมายเลข12พูดถึงเรื่อง Soft Power ลำดับถัดไปเรียนเชิญหมายเลข13นะครับนางสาววิภาวียกคชาธานครับเรียนเชิญครับ เสียงปรบมือให้เธอด้วยครับ จะเป็นซองอะไรดี Keyword ของคุณคือ 30 วินะครับ ดอกสโหนครับ
แน่นอนค่ะ ดอกสโหนเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งใช่ไหมคะ เป็นลักษณะสีเหลืองพี่คะ หนูเคยนำดอกสโหนมาทำเป็นกับข้าว สามารถนำมาผลักดันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของ food ได้ด้วยนะคะ แล้วดอกสโหนเนี่ยในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นดอกไม้ประจำจังหวัด ซึ่งสามารถนำมาแปรรูปได้หลายอย่างผลักดันด้านอาหาร ด้านแฟชั่นลายลวดลายเสื้อผ้าได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เสียงปรบมือและก็เสียงกรี๊ดดังๆให้กับหมายเลข 13 ด้วยครับ แปรรูปได้ทำได้หลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน ขอบคุณครับ <laughs> หมายเลขถัดไปนะครับ ขอเรียนเชิญ หมายเลข 15 นะครับ นางสาวปิยธิดาใยบัวครับ Keyword ของคุณ 30 วินะครับ อู่ข้าวอู่น้ำ
ค่ะอู่ข้าวอู่น้ำนะคะ ราชธานีเก่าอู่ข้าวอู่น้ำเลิศฟ้าการกวีคนดีศรีอยุธยาเลอค่าเมืองมรดกโลกนะคะค่ะเราจะได้คำขวัญนี้มาไม่ได้เลยนะคะ ถ้าจังหวัดของเรานะคะ ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ จังหวัดของเรานะคะ เป็นจังหวัดอุตสาหกรรมค่ะ แล้วก็เกษตรกรรมค่ะและฟิล์มนะคะ ขอเชิญนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะ มาเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวขอบคุณครับหมายเลข 15 เสียงปรบมือให้เธอด้วยนะครับ ลำดับถัดไป ขอเรียนเชิญหมายเลข 16 นะครับ นางสาวกชามาศบุตรศรีครับ เหลืออีก 4 ซอง แต่ว่าจะเลือกอันไหนดีครับ Keyword อันนี้ 30 วินะครับ ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกครับ
ค่ะ งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเป็นการเฉลิมฉลองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ขึ้นทะเบียน กับยูเนสโกให้เป็นเมืองประวัติศาสตร์นะคะปายอยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะ มาเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของพี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข 16 นะครับ เสียงปรบมือให้กับนางสาวกระชามาศด้วยนะครับ ขอบคุณครับ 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 เอาละครับ เหลือให้เลือก 3 ซองเท่านั้นเรียนเชิญหมายเลข 17 นางสาวพิมพ์พัฒน์ทัศนีครับ เสียงปรบมือให้เธอด้วยครับ ลุ้นครับลุ้นครับ Keyword ของคุณคือ ราชธานีเก่า
ทุกท่านคะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าจังหวัดอยุธยาของเราเคยเป็นเมืองหลวงเก่าของประเทศไทย และที่แน่นอนค่ะ เราเคยใช้ชื่อในนามที่ว่ากรุงเทพธรวดีศรีอยุธยาภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์หรือที่เรารู้จักกันในนามว่ากรุงศรีอยุธยาค่ะ และในปัจจุบันนะคะ ถึงแม้ว่าบ้านเมืองของเราจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ แต่พิมพ์เชื่อว่าอารยธรรมความโบราณเหล่านี้ค่ะ จะสะท้อนและยังบันทึกอยู่ในใจของไทยทั้งปวงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข 17 นะครับ มีกรอนมาให้ด้วย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ แล้วก็เสียงปรบมือให้กับนางงาม 10 คนสุดท้ายของเราที่ได้แสดงทัศนวิสัยทัศนคติรวมไปถึงไหวพริบด้วยนะครับ เก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละครับผู้เข้ารอบ 10 คนสุดท้ายของเราลุ้นกันมากๆเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราจะให้เวลาคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราเนี่ยสามารถที่จะให้คะแนนกันไปนะครับ รวมไปถึงท่านไหนยังอยากจะซื้อดอกกุหลาบ สีแดง สีขาว สีชมพู รวมไปถึงคทาสีทอง 1,000 บาท 1,000 คะแนนด้วยกันนะครับ ยังสามารถที่จะทำได้ เพราะว่าเรามี Popular Vote นะครับ เรามี Popular Vote โอเค รู้สึกว่าทุกอย่างจะพร้อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ Popular Vote ของเรายังเปิดโหวตกันอยู่ไปซื้อคทากันได้ จากคุณผู้ชายที่สวมโจงกระเบนอยู่ตรงนู้นรวมไปถึงกุหลาบสีแดง สวยๆ งามๆนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ เสียงปรบมือดัง ๆ เลยให้กับศิลปินอีกท่านหนึ่ง คุณหลินวรันรัตน์นะครับ จากรายการเพลงเอกเสียงนี้ที่คิดถึงนะครับ